คำนี้ก็คือคำว่า skjutsa skjutsa คล้ายๆ เหมือนเราจะพูดว่าขุดสะ แต่ว่าเสียงของตัว S K J ตัวนี้มันจะเป็นเสียงเควียยูดในภาษาสวีเดน ซึ่งเราจะออกเสียงเหมือนคล้ายๆคอควาย แต่เป็นการเป่าลมออกมา เป็น แล้วใส่มี u กับ t เห็นไหมคะกับ ฮุด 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 แล้วก็มี S O ก็เป็น skjutsa skjutsa อันนี้มันแปลว่าไปส่ง หรือเป็นการที่เราให้คนติดรถเราไปแล้วเราไปส่งเขาได้นะคะ เช่นสมมติว่าเราคุยกับแฟนเราว่า จะให้เขาไปส่งลูกไปโรงเรียน เช่น Kan du skjutsa barnen till skolan? Kan du skjutsa barnen till skolan? คุณช่วยไปส่งลูกที่โรงเรียนได้ไหม ต่อไปประโยคที่สองนะคะ Kan du skjutsa mig till